คลิปส่งสาวในตำนานนะครับน้องก็ใส่ชุดนักเรียนนะผมก็เลยแบบใส่ชุดนักเรียนกลับมาใส่อีกครั้ง
ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม
มันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะยังไงต้องใช้ใจคุยแล้วแหละ
สำหรับสายเกมใครที่เล่น FiveM อยู่ก็สามารถเข้ามาเจอกับผมได้นะครับที่ประเทศมายาทาวเนี่ยเป็นประเทศเปิดใหม่บอกเลยว่าเจอกับผมแล้วสนุกใครที่สนใจนะครับสามารถคลิกลิงก์ Discord ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันในมายาทาว
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motoplaza กันอีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ทุกคนเราตื่นเช้าตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้า สำหรับวันนี้ทุกคนเราตื่นเช้ามากซึ่งวันนี้ทุกคนเราจะมีภารกิจนะครับก็คือทำคลิปส่งสาวในตำนานนะครับผมเราจะกลับมาทำคลิปส่งสาวโดยใช้เจ้า zx6 ครับเพราะว่ามีคนหลายคนเนี่ยเรียกร้องกันมามากเหลือเกินให้ผมแบบทำคลิปส่งสาวบิ๊กไบค์แบบนู่นนี่นั่นนะวันนี้ก็กลับมาทำให้ทุกคนแล้วนะครับผมโดยวันนี้เนี่ยเราจะไปรับเขาเนี่ยวันนี้ก็นัดกันที่มหาลัยนะครับผมพอดีน้องเขาเหมือนแบบจะมาต่อกันอะไรเงี้ยคือน้องเขาใส่ชุดนักเรียนมาทุกคนผมอาจจะแบบแต่งชุดนักเรียนไปด้วยแบบหลังจากที่ไม่ได้ใส่มา 5-6 ปีอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะกลับไปใส่เป็นเพื่อนน้องเขาด้วยนะครับผมแล้วอาจจะไปเที่ยวกันพาไปดูตึกนู้นตึกนี้อะไรเงี้ยแบบ feel หวานๆเดี๋ยวผมจะหยอดหนักๆเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องเขาจะแบบชอบผมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก่อนที่เราจะไปรับสาวเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบไปดูแลรถก่อนละกันนะครับผมขอแบบไปแบบเช็ครถนู่นนี่นั่นเพราะว่าถ้าจะไปพังต่อหน้าสาวเนี่ยมันน่าอายทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe ก็สั่นกระดิ่งให้กันก่อนนะเดี๋ยวผมเอารถไปทำอะไรรอดูดีกว่าไป ก่อนที่เราจะไปรับสาวในวันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตมาดูแลเครื่องยนต์ของน้องเขียวของเรากันก่อนดีกว่านะครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาที่คาเทคนะครับจะบอกก่อนเลยนะครับว่านอกจากน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีคุณภาพสูงแล้วเนี่ยทางปั๊มคาเทคก็ยังมีน้ำมันเครื่องสำหรับมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับที่มีคุณภาพสูงเหมือนกันคือน้ำมันเครื่องคาเทค Havoline นะครับผมบอกเลยว่าใส่แล้วเท่ใส่แล้ว strong แน่นอนจะไปรับสาวทุกทีเนี่ยเป็นรถพังต่อหน้าต่อตาไม่ได้นะดังนั้นต้องมาดูแลก่อนจะได้มั่นใจทุกเส้นทางครับผมเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนก่อนละกัน
โดยเจ้าน้ำมันเครื่อง Havoline Super 4T Semi Synthetic 10W40 ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์คุณภาพสูงสำหรับมอเตอร์ไซค์เกียร์ manual ที่ได้รับมาตรฐานสูงสุด API SN ซึ่งมีส่วนผสมของน้ำมันมาตรฐานคุณภาพสูง และสารเพิ่มคุณภาพที่มี Core Plus เทคโนโลยี ลิขสิทธิ์เฉพาะจาก Caltex ช่วยให้เครื่องยนต์ทนความร้อนได้ดี เหมาะสำหรับอากาศร้อนและสภาวะการจราจรที่ติดขัดของบ้านเราอีกด้วย อีกทั้งช่วยเพิ่มอัตราการเร่ง บิดได้เต็มกำลังสมรรถนะของเครื่องยนต์และยังประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอีกด้วย เหมาะมากสำหรับพาสาวไปออกงาน หรือรับสาวไปเที่ยว ไปกินข้าว หรือไปถ่ายรูป ไม่ว่าจะขับขี่ไปที่ไหนก็ราบรื่นหมดห่วง
โอเคครับหลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับใครที่อยากจะเปลี่ยนอยากจะเฟี้ยวเหมือนผมทุกคนก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย สั่งออนไลน์ก็ได้นะครับทาง Cartech Official บน Lazada และ Shopee เลยนะครับผม
และทุกคนยังสามารถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้ในปั๊ม Caltex ที่มี service station นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราขออนุญาตไปรับสาวไปเปลี่ยนชุดรับสาวก่อนเพราะตอนนี้รถเราพร้อมแล้วพร้อมทุกเส้นทางแล้วทุกคนไปเปลี่ยนชุดปุ๊บไปรับสาวก่อนเพราะตอนนี้ถึงเวลาแล้วไป
โอเคทุกคนเมื่อกี้หลังจากที่เราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานะทุกคนเราจะไปรับสาวกันแต่ว่าน้องเขาใส่ชุดนักเรียนนะผมก็เลยแบบ ซื้อชุดนักเรียนกลับมาใส่อีกครั้งหนึ่งหลังจาก5 ปีที่ไม่ได้ใส่เดี๋ยวขอไปใส่ก่อนไปหนึ่งแล้วดูว่ามันจะออกมาเป็นไอ้แก่ใส่ชุดนักเรียนหรือเปล่าไป โอเคครับทุกคนโอ้โหชิบหายแล้วเหมือนไอ้คนแก่ใส่ชุดนักเรียนทุกคนทุกคนว่าผมยังได้อยู่ปะแบบแต่งชุดนักเรียนแล้วแบบอ๋อ โอเคทุกคนตอนนี้ก็แต่งชุดนักเรียนเสร็จแล้วเรียบร้อยเลยครับผมรู้สึกเขินอายว่าผมไม่กล้าออกไปจากบ้านเพราะว่าหน้ามันแก่แล้วนะครับผมเอาว่าเดี๋ยวตอนนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพื่อเป็นคลิปไม่ยาวไปเดี๋ยวผมจะขับเจ้า ZX6 ไปรับน้องที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคทุกคนไป
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับน้องนักเรียนของเราเนี่ยก็มารอผมอยู่ในมกรุงเทพอยู่พอดีเขาแบบ เหมือนเขาจะมาต่อที่มกรุงเทพมั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมก็เลยแบบวันนี้ในฐานะรุ่นพี่มาแนะนำรุ่นน้องละกันวันนี้ก็แบบเพื่อแบบให้น้องเขาแบบไม่รู้สึกแบบแตกต่างอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบแต่งชุดนักเรียนมาเป็นเพื่อนน้องทุกคนก็แบบว่าก็จะแบบไปย้อนวันวานหนึ่งวันด้วยแบบพอดีแบบผมก็เกิดมาจากบิ๊กไบค์แล้วก็แบบตอนมัธยมใช่ปะล่ะแล้ววันนี้ผมก็ขับแบบ บิ๊กไบค์พร้อมกับชุดมัธยมโอเคทุกคนไปเดี๋ยวตอนนี้น้องเขาน่าจะอยู่นิเทศมั้งผมก็ส่งตากล้องไปรอแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าน้องเขาจะน่ารักขนาดไหนนะครับบอกเลยว่าคนมองตรึมแน่เพราะว่าแบบมีแต่เด็กมหาลัยทั้งนั้นนะพี่ๆมหาลัยเขามองอ่ะพี่ๆแบบมหาลัยเขาชอบมองอ่ะมองทำไมไม่เคยเห็นเด็กมัธยมหรือไงอ่ะผมเอาจริงผมไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนมา5 ปีแล้วพอกลับมาใส่แม่งแบบโคตรคิดถึงอ่ะคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเดี๋ยวผมจะใส่ชุดนักเรียนไปเรียนบ้างดีกว่าผมว่าคนน่าจะเยอะแน่เลยว่ะ
ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใครกลัวก็จะคิดไปไกล
สวัสดีครับ นานปะ เป็นไงรอนานไหมอ่ะ
รอนานมากเลยกว่าจะมาถึงมันร้อนอ่ะ
อะไรนะ
มันร้อนอ่ะ
มันร้อนเหรอ
ใช่
ขอโทษด้วยไหมล่ะ
งอน
วันนี้มามอทำไมอ่ะ
มาว่าจะมาสมัครเรียนค่ะ
อ๋อมาสมัครเรียนใช่ไหม
ใช่
ได้เลยเดี๋ยววันนี้พี่ชายพาทัวร์มอกรุงเทพดีกว่า
โอเคเลย
ชื่ออะไรนะแนะนำตัวหน่อย
ชื่อจ๊ะจ๋า
ชื่อจ้าจ๋าเนาะเราสนใจคณะไหนเป็นพิเศษอ่ะ
นิเทศศาสตร์
อ๋อนิเทศเหรอเฮ้ยคณะเดียวกันเลย
ใช่ พี่ก็เรียนนิเทศเหรอคะ
ใช่พี่ก็เรียนนิเทศเหมือนกันอันนี้หอสมุดนะถ้าอยากแบบมาหาความรู้อะไรเงี้ยหอสมุดเนี่ยถือว่าที่สุดแล้วแต่ถ้าอยากศึกษาใจให้ศึกษาคนขับรถตอนนี้
หยอดเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ
อายุ18ค่ะ
อ๋อ18ก็เข้าปีหน้าหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่แต่ถ้าอยากเป็นสาวเท่ๆก็นี่เลยตึกวิศวะ อยากเป็นสาวแบบสาววิศวะอะไรอย่างงี้
หนุ่มวิศวะหล่อไหมคะ
ที่สุดอะ
อ๋อแล้วหนุ่มวิศวะกับหนุ่มนิเทศอันไหนหล่อกว่ากัน
หนุ่มนิเทศที่ขับบิ๊กไบค์อยู่ตอนนี้เท่ที่สุด อันนี้มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
โอ้ยมาตั้งแต่8 โมงเช้าแล้วค่ะ
โห8 โมงเช้าแล้วเหรอ
ใช่
คนมองเต็มเลยอ่ะ
ใช่
สงสัยเขามองคนน่ารักมั้งนี่เป็นแบบตึกเรียนพวกแบบกฎหมายนิเทศก็จะได้เรียนตึกนี้เหมือนกันนี่นิเทศ
เริ่มเขินแล้ว เอ้าแล้วทำไมนิเทศถึงเรียนกฎหมายด้วยอะคะ
มันจะมีพวกแบบกฎหมายสื่ออะไรเงี้ย โหดูดิแต่ละคนน่ะโอ้ย เกินปุยมุ้ยอ่ะ เสียงรถมันดังไหม
ดัง
มันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ
ใช่ค่ะ
ยังไงต้องใช้ใจคุยแล้วแหละ
อ้าวมาอีกหนึ่งแมตช์ <laughs> หยอดเก่งซะด้วย
อันนี้ตึกการบินแบบว่าค่าเทอมจะสูงหน่อยเป็นโรงอาหารกลางของอร่อยทุกอันแต่ว่าพี่อร่อยสุดแค่นั้นแหละ อยากแบบไปถ่ายรูปไหม
ได้
เดี๋ยวพาไปถ่ายรูปหลังมอดีกว่า
ไปเลยลิกู
คือความร้อนของรถคันนี้หลังจากที่เราไปเปลี่ยนน้ำมัน Caltex Havoline มาเนี่ยบอกเลยว่ามั่นใจทุกเส้นทางแน่นอนทุกคนความร้อนที่แบบมันเคย heat บ่อยๆอะไรเงี้ยตอนนี้รู้สึกว่ามันแบบเย็นขึ้น โอเคทุกคนหลังจากเป็นไงหลังจากที่เราไปขับทัวร์มอมารู้สึกไงบ้าง
สนุกอะ
นี่เราอยู่มออะไรนะ
เออม.6ค่ะ
ปีหน้าก็จะขึ้นมหาลัยแล้วเลือกมอกรุงเทพแน่นอนเพราะว่ามีพี่อยู่ใช่ไหม
ใช่ ก็อาจจะเป็นไปได
เห็นปะน้อง้ก็ชอบผมแม่อย่างพี่ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนมาประมาณ5 ปีละยังได้อยู่ปะ ใครบอกแก่มึงสิแก่ พี่ได้อยู่ไหม้
ได อยู่
แล้วเป็นไงบ้างขับมาร้อนไหมรถไปถึงรถอะอากาศร้อนอยู่แล้วแต่รถอะเป็นไงเพราะปกติอะแบบไอร้อนมันจะขึ้นมาบนหน้าเนาะ
ใช่ค่ะแต่อันเนี้ยไม่ร้อนเลย
แต่นี้พี่ไปใส่น้ำมัน Caltex Havoline มาไง
โอ้งี้นี่เอง
มันเลยแบบ
มันเลยไม่ร้อนใช่ไหม
มันเยอะเยอะเยอะ อยากถ่ายรูปไหมน้องก็อยาก
อยากถ่ายรูป ถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับรถผมก่อนดีกว่ามาถ่ายรูปคู่กันดีกว่ามา ตากล้องครับขอตากล้องหน่อยครับ ขอรูปคู่หน่อย
อยากถ่ายกับคันนี้ด้วยเออได้ไหมอ่ะ
คันไหนว้ายรถใครเอ่ย
อ่า
รถใครเอ่ย
ไม่ได้หรอ
เรารถมอเตอร์ไซค์มาถ่ายได้ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยแต่นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
เอ้ยเขาจะไม่ว่าหรอ
ไม่ว่าทำไมอ่ะ
อ๋อ
ว่าทำไมไปเลยพี่มาครบอยู่แล้วพี่รู้ว่าน้องเขาชอบอะไรมาเดี๋ยวถ่ายรูปให้น้องจ้าจ๋ากันดีกว่าอันนี้ก็คือแต่กล้องจำเป็นของผมนะถ่ายให้น้องแบบสวยๆอ่ะเอาให้เหมาะสมกับพี่ที่สุดอ่ะ
ได้
ใช่ไหมถ้าฝีมือไม่สวยนี่ไล่ออกนะ ไล่ออกนะทำให้น้องจ้าจ๋าที่ตัวจริงน่ารักแล้วในรูปไม่ดีนี่พี่ไม่เอานะ
ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใครกลัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม Not that I can call you mine กลัวว่าเธอนั้นเจอใครที่ทำ
โอเคทุกคนวันนี้ก็ทำบอกตรงว่าเหนื่อยมากเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้เราก็แบบไปนั่งเล่นไปถ่ายรูปกันมาด้วยเนาะถ้าแบบอยากให้น้องมองอีกก็คอมเมนต์กันมาเยอะด้วยนะและที่สำคัญทุกคนอย่าลืมนะฮะน้ำมันเครื่องคุณภาพอย่าง Caltex Havoline นะครับที่จะช่วยให้การเดทของเราเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีราบรื่น smooth หายห่วงมั่นใจทุกเส้นทางนะทุกคนอย่าลืมนะครับ
ครับผมวันนี้ราบรื่นมาก
แล้ววันนี้น้อง จ้าจ๋าก็แบบว่าน่ารักมากน้องจ้าจ๋าแบบไม่บ่นเลยสักคำโอเควันนี้ขอบคุณมากครับผมอย่าลืมนะไปเติมน้ำมันเครื่อง Caltex Havoline ด้วยถ้ามีมอเตอร์ไซค์นี่จัดเลยโอเคทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนู้นสวัสดีใจ
ได้เลย